มีข่าวมาเรื่องมาเน่ มาเน่เรียกร้องค่าเหนื่อยระดับห้าแสนปอนด์ต่อวีค
โอ้ ใช่ครับ
ตามรอยซาร่าอีกแล้ว มันไหวไหมเนี่ย
คือคือบอกว่าเท่าไหร่ก็ได้ที่แบบซาร่า
โอ
ที่มีข่าวออก้มา ก็ไม่รู้ว่าปั่นเองเปล่ามาเน่ก็คงไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ <laughs> ดูท่าทางจะซื่อๆ
<laughs> อาจจะเป็นข่าวปั่นก็ได้นะ
ใช่ ทีนี้มันมือคือมันจะมักจะมาข่าวนี้จะมาเวลาที่ลิเวอร์พูลฟอร์มดีอ่ะ
อืม
มาทำลายสมาธิเรื่อย
คือหาอะไรก็ได้ที่มาลงอ่ะ เพราะคนพร้อมที่จะดู
ใช่
เออ ก็เลยปั้นข่าวขึ้นมา
ใช่ ปั้นข่าวขึ้นมาผมมาเน่คงไม่คิดขนาดนั้นนะฮะ
เพราะของเดิมแสนแปดนะเนอะ
แสนเดียว
แสนแสนแสนนิดๆนะแสนแสนเดียวเลยเหรอโอ้โหแล้วมันจะขึ้นยังไงอ่ะ
ครับ ใช่ครับแสนเดียว ถ้าจะขึ้นทีนี้
ห้าห้าเท่า
โอ้โหมันเยอะไป
เออ
ผมว่าก็นั่นแหละครับน่าจะไม่เกิดแล้วอายุยี่สิบเก้าด้วย
ครับ
มันมันราคาเดียวกันเลยกับซาร่าในในเขาเรียกว่าลักษณะแบบเดียวกัน
อืม อืม ผมเห็นใจไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะ ปีสุดท้ายเนี่ย
ใช่
ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้
อ๋อแต่ผมไม่เคยเห็นใจจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เลยนะครับ
<laughs> กล้าจ่ายหรือเปล่า
ไม่กล้าครับ
เนอะ
อาจจะเป็นค่าเซ็นสัญญาที่หนักหน่อยสมมุติเซ็นนะเอาไปเลยสิบล้านสิบห้าล้านอย่างเงี้ยสิบห้าล้านแล้วก็เอาไปสองแสนห้า
อืม อืม
สามแสน
อืม
ผมว่าสามแสนควรจะควรจะขึ้นไปได้แล้วล่ะเพราะว่าคนอื่นคงไม่กล้าโวยวายแล้วล่ะ
อืม อืม
มันมันเลเวลที่เรียกอ่ะมันคงไม่ได้แล้ว
ครับ แต่มาเน่นี่ถ้าเทียบ คุณบีว่าน่าจะได้เท่าไหร่ เทียบ ถ้าเทียบกับฟานไดค์อย่างเงี้ย
ต้องต้องเท่าฟันไดก่อน
ใช่ป่ะ ฟานไดค์มันสองแสนสอง
ครับ
มาเน่ก็
ก็ต้องนับเท่านี้
ประมาณนั้นน่ะเนอะ
ใช่
ควรจะประมาณนั้น
ส่วน ซาร่าเนี่ยอีกแบบหนึ่ง
เออ
ผมว่าความเป็นซูเปอร์สตาร์ของซาร่ามันมีมากกว่า
อืม อืม
ซาร่าก็เอาไปสามพอลูก
เออ
อ่าสามแล้วก็เซ็นไปสิบสองรับไปเลยเงินสด
อืม อืม รับรับเงินก้อนไป
ครับครับ
อืม
มันมีวิธีที่แก้ตรงนี้ได้ก็คือเอาเงินก้อนให้
เออ แล้วบีคิดว่าจะอยู่ครบสามไหม
ถ้าจะไม่ต่อไม่น่าต่อฟีมิโน่นะ
ซาร่า เฟมิโน มาเน่
ครับ
อืม
ผมคิดว่าถ้าไม่ต่อเนี่ยถ้าจะต้องต้องแลกอะถึงเวลาเนี่ย
เสียใครสักคนไป
ใช่
บีจะเลือกเสียใคร
เสียโอริกี้ครับพี่
<laughs>